อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับกองกองกันไว้เนี่ยนะครับคือไอซ์ครับสิบหกกระสอบน้ำหนักรวมกว่าหกร้อยห้าสิบแปดกิโลกรัมและยังมียาบ้าอีก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน เม็ดเป็นของกลางที่กองร้อยทหารพรานที่สองหนึ่งศูนย์หนึ่งกรมทหารพรานที่ยี่สิบเอ็ดกองกำลังสุรศิสุรศักดิ์มนตรีครับตรวจยึดได้จากการนำกำลังเข้าไปสกัดแล้วก็จับกุมขบวนการค้ายาเสพติดบริเวณริมตลิ่งแม่น้ำโขงในตำบลบ้านแพงอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม การจับกุมก็ถือว่าเป็นการสกัดกั้นยาเสพติดตามแนวชายแดนครั้งสำคัญครับหลังเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากฝั่งประเทศลาวเข้ามายังพื้นที่ฝั่งไทยเพื่อนำเข้าสู่พื้นที่ชั้นในบริเวณริมตลิ่งแม่น้ำโขง เมื่อนำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเนี่ยไปเจอเรือสองลำรถตู้อีกหนึ่งคันพร้อมกับผู้ต้องหาเป็นชายชาวลาวสามคนพบว่ามีอายุแค่สิบหก สิบเจ็ดและสามสิบปีครับ
จากการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนะครับ แล้วก็ทุกภาคส่วนนะครับที่ได้ร่วมกัน ในการจับกลุ่มไปนี้ ผู้บัญชาการทหารบกได้ฝากขอบคุณผู้ใต้บัญชาทุกคนในการ เฝ้าระวังแล้วก็เฝ้าซุ่มตรวจจนสามารถจับกลุ่มเคสนี้ได้สำเร็จนะครับ ก็เป็นมูลค่ามหาศาลมากนะครับถ้าหลุดเข้าไปตอนไหนครับ
ส่วนที่จังหวัดบึงกาฬตำรวจชุดสืบสวนภูธรจังหวัดบึงกาฬเข้าสกัดจับขบวนการค้ายาเสพติดหรือที่ในวงการเขาจะเรียกว่านักบินนะครับก็คือคนที่รับจ้างขนยาเสพติดใช้รถตู้ขนยาบ้าหนึ่งกระสอบมาโยนทิ้งไว้ข้างทางบริเวณถนนสาธารณะด้านทิศใต้ของบ้านโนนสวนหม่อน ขออภัยนะครับบ้านโนนสวนหม่อนตำบลบ้านต้องอำเภอเซกาจับกุมชายได้สามคนเป็นชาวจังหวัดสกลนครหนึ่งในนั้นอายุแค่สิบหกปีเท่านั้นพร้อมกับยึดยาบ้าได้ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน เม็ดผู้ต้องหาก็รับสารภาพนะครับว่าได้รับการว่าจ้างมาจากชายชาวลาวให้ไปรับยาบ้าตามจุดที่นัดเอาไว้เพื่อไปส่งต่อให้กับลูกค้าในหลายจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ